สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆนะคะ สวัสดีค่ะทุกท่านผู้ติดตามนะคะ เจอกันอีกแล้วค่ะ วันนี้เนี่ยฉันมีเรื่องมาเล่าให้ฟังกันอีกเช่นเดิมเช่นเคยนะคะ สืบเนื่องมาจากเมื่อวันก่อนเนี่ยแชมได้ไปเดินใน Kingston Town นะคะ แล้วทีนี้แชมได้เจอเพื่อนเก่าแชมนะคะ เพื่อนผู้ชาย เพื่อนสมัยเรียน BA เรียน วิจิตรศิลป์ด้วยกัน Fine Art เนี่ยนะ ก็ไม่ได้เจอกันหลายปีเลยค่ะ หลายปีดีดัก แต่ก็ยังเป็นเพื่อนกันใน Facebook สนิทในเลเวลหนึ่ง แต่เราไม่ได้สนิทแบบว่า โอ้โห ไปเล่ายาปาปิ้งกันแบบว่าสุดฤทธิ์ แต่ก็คือเข้าใจปะ คือเราเคยทำโปรเจกต์ร่วมกัน สมัยตอนที่เรียน moment happy ทุกอย่างอันนี้ แล้ววันนั้นที่เจอกันเนี่ยก็ดีใจ ก็เลยนั่งคุยกัน ก็เลยไปหาที่นั่งกินกาแฟ นางก็เลยเล่าให้ฟังว่าชีวิตที่ผ่านมาอะไรยังไงมั่ง นางก็ไปได้เมียเนี่ยเพื่อนๆหลังจากที่จบไปเนี่ยนางก็ไปทำงานแล้วก็ได้เมียแล้วก็เพิ่งแต่งงานไปเมื่อปีที่แล้ว เมียเป็นคน local เมียพ่อแม่มาเติบโตที่นางเติบโตที่เทดิงตัน เทดิงตันเนี่ยมันจะอยู่ใกล้ๆกับคิงสตันพอข้ามฝั่งไป อีเชฟทอมแชมเนี่ยนะสามีแชมก็จบมาจากโรงเรียนที่เดียวกับเมียนางเลยเธอ แต่ว่าเมียนางเป็นรุ่นพี่ปี2ปีมั้งนะคะ แล้วโลกกลมๆเธอจ๋าเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนี่ ประเด็นเรื่องของเรื่องนี่ที่ต้องนางก็คือย้ายไปซื้อบ้านอยู่ข้างนอกนะคะ สุดท้ายก็คือต้องกลับมาเพราะอะไรรู้ไหม แม่อะไรวะ แม่ยาย แม่เมียนางเนี่ย คอตอค่ะนะคะ ผูกคอเธอ นะ ล่าสุดนะจ๊ะบอกว่าช็อกมาก ช็อก cinema มาก นางก็บอกนางสงสารเมียนางมาก เพราะอะไรรู้ไหม เมียนางก็คือมาเยี่ยมมาหามาเขาไปย้ายไปซื้อบ้านอยู่ เมืองรองเมืองข้างนอกที่ไม่ใช่ลอนดอนนะเธอ มาเยี่ยมมาหาแม่ แล้วสุดท้ายแล้วรู้ปะตอนแรกโทรมาแม่ไม่รับสายแม่เลยพอมาถึงปุ๊บ เมียเข้าไปเจอจ้ะ สภาพแม่ ผูกคอ เธอช็อก cinema มาก แล้วอะไรรู้เปล่า อีแม่เนี่ยเขียนจดหมายทิ้งไว้ เขาบอกว่า เขาใช้ชีวิตอยู่เพื่อลูกเท่านั้น พอลูกเขาแต่งงาน แต่งกับเพื่อนแชมแล้วตอนปีที่แล้วเนี่ยเธอเขาบอกว่าเขาไม่มีอะไรเขาหมดห่วงแล้วเขาอยากที่จะคอตตมา นานแล้ว แต่ว่าเขาคอตตไม่ได้ เพราะว่าเขาต้องเลี้ยงลูกเธอ เราฟังแล้วเราเฮ้ยคนเรานี่ โรคซึมเศร้านี่มันน่ากลัวกว่าที่คิดนะ คะเพื่อนๆ ไม่ใช่ว่าบางทีเราเห็นว่าคนปกติทั่วไปที่แบบว่า ดูเหมือนปกติปกติเลย คนมีเงินน่ะเธอบ้านเทดิงตันน่ะเธอ4ห้องนอน5ห้องนอนเนี่ยที่อีเพื่อนจะมาเล่าให้ฟังเนี่ย คือแม่นางรวยนะคะ มี property นอกจากเทดดิงตันมี property มี flat ให้ rent in Richmond ด้วยอะไรด้วยเธอ คือแม่นางไม่ต้องทำงานอะไรเลย แล้วขนาดคนรวยเขายังไม่มีความสุขกับการที่จะใช้ชีวิตอยู่เลย เป็นเพราะอะไร ฉันก็เลยถาม ฉันก็เลยนั่งฟังอะนะคะ เรานั่งฟังแล้วเราก็แบบว่านางก็คงอยากจะระบายด้วยอะไรด้วย เพราะว่านางก็เนาะเพื่อนเก่าอะเธอ ก็คือแม่เมียนางเนี่ย แม่ยายนางเนี่ย คือเขาก็มีสามีอะนะคะ ก็อย่างที่ <laughs> นั่นแหละ แล้วทีนี้เนี่ยสามีเขาตุริเย่ตอนที่เมียนางเนี่ย ยังอายุประมาณ teenage อยู่ ยังประมาณ 13 ปี แล้วเขานางก็มีพี่ชายคนหนึ่งเนี่ย ก็คือต้องเลี้ยงลูกคนเดียว แต่รู้สึกว่าสมบัติเขาทิ้งไว้ให้เยอะ คือแม่นางพอพ่อนางตุยก็ไม่ต้องทำงานอะไรเลย แต่ว่าเขามีแฟลตมี property ให้เช่า property Richmond คือสะดวกสบายแล้วบ้านเขาไม่ต้องมานั่งผ่อน mortgage อะเทดดิงตันอะ 4-5 ห้องนอนเพื่อนจะบอกอะเธอ แล้วทีนี้เนี่ยในช่วง moment นั้นเนี่ยแสดงว่าที่เขามีชีวิตอยู่หลังจากที่ได้เขาหลังจากที่อีเมียเพื่อนใช่ไหมนะคะเขาอ่านจดหมายแม่เขาทิ้งไว้ให้อะคือที่เขามีชีวิตอยู่หลังจากพ่อเขาตุยอะเพราะลูกอยู่เพื่อเลี้ยงลูก แล้วเขาบอกว่าพอเพื่อนแชมแต่งงานไปปีที่แล้วเนี่ย เธอเขาเหมือนว่าเขาหมดห่วงเขาไม่อะไรแล้วอะเขาไม่ได้อยากใช้ชีวิตอยู่แล้วอะเฮ้ยเราก็เข้าใจเราก็ไม่อยากจัดค่ะเราไม่อยากให้เพื่อนๆจัดใครนะเวลาเราเห็นคนที่เขาเป็นโรคซึมเศร้าอะเธอเราไม่รู้ได้ layer ของคนที่แบบว่าเราดูข้างนอกแล้วอีเพื่อนแชมเนี่ยก็จะบอกว่าแม่ยายนางเนี่ยก็ชอบดื่มไวน์นะคะแล้วชอบบางทีก็ชอบเมาซึ่งบางทีเพื่อนๆการดื่มไวน์การเมาคนเดียวของเขาเนี่ยคือการที่จะลืมความทุกข์ถูกปะบางคนน่ะเพื่อนๆเขารักมากผัวเมียนะคนที่เขาอยู่ด้วยกันมานานแล้ววันหนึ่งถ้าผัวตายเมียตายบางทีถ้าเขาทำใจไม่ได้เนี่ยมันเหมือนว่าชีวิตเขาใช้ชีวิตเหมือนกูไม่รู้จะอยู่ไปทำไมอยู่ไปแค่เพื่อลูกพอลูกประสบความสำเร็จลูกอะไรทุกอย่างหมดห่วงแล้วก็เลยคอตตอเธอจ๋าแล้วเธอแบบว่าเขาไม่คิดเขาจะอยู่ดูหลานเลยเหรอเขาก็คงคิดว่าสมบัติเขาก็คงทำไว้เยอะแล้วแหละนะคะนั่นแหละเพื่อนฉันก็เลยมาจัดการนั่นนี่นู่นเอกสารอะไรกันเนี่ยผัวเมียเขาอะนะคะเราฟังก็เลยบอกเธอก็เลยให้เป็นกำลังใจให้นางนะคะแล้วก็บอกว่านั่นแหละเธอชีวิตมันก็แค่นั้นเราบางทีเรามองคนเราไม่รู้ใดๆได้เนี่ยแล้วช่วง แล้วช่วงโลกวุ่นวายอย่างเนี้ยเธอจะบอกแนะนำให้นะ ถ้าเธอเป็นคนที่เป็นโรคซึมเศร้า แล้วเธอเป็นคนที่เป็นคน sensitive อะไรง่ายๆนะ เธอสิ่งที่ดีที่สุดเลิกเล่นโซเชียลจ้ะ ถ้าเธอเล่นโซเชียลแล้วเสพสื่อบางสื่อเนี่ย โดยเฉพาะอีพวกที่ขายข่าวขายอะไรที่แบบว่าโดยไม่คำนึงอะไรเลยเธอ เขาต้องการขายความดราม่าขายความ ให้โลกแม่ง depress อยู่แล้วอ่ะ คือบางคนอ่ะเขารับไม่ได้กับการที่เขาจะมานั่งอะไรเรื่องเล็กๆน้อยๆของโลกใบนี้มันวุ่นวายเหลือเกิน เขาก็คิดว่ากูไม่อยู่ดีกว่า นะคะ พอแล้วชีวิตมันไม่มีอะไร looking forward แล้ว มันก็นั่นแหละ ถ้าคุณเป็นโรคซึมเศร้าแนะนำหยุดเลิกเล่นโซเชียลจ้ะนะคะ โซเชียลใดๆหยุดค่ะ ไปปลูกต้นไม้ไปทำอะไรก็ได้ ไป ออกนอกบ้านอะไรก็ได้ แล้วแต่ที่เราเนาะ โอ้แต่ถ้าโลกเรามันหดหู่เกินกว่า โลกของคุณมันหดหู่เกินกว่าที่จะไอ้นี่แล้วเราก็ ไม่รู้ว่าเราจะพูดให้กำลังใจยังไง เพราะว่ารู้ไหมคนที่เป็นโรคซึมเศร้าอ่ะเธอต่อให้เธอให้กำลังใจกับเขาแค่ไหนเนี่ย ทุกอย่างมันจะขึ้นอยู่กับตัวเขาเอง เธอเขาจะเสพอะไร บางทีสื่อที่เขาเสพแล้วเขารู้สึกว่ามันเป็นกำลังใจเขา มันก็ดีถูกปะเพราะสื่อเสพตลกตลกอะไรให้มันโลก positive อะไรเธอ ชีวิตมันสั้น ถ้าจะให้ฉันมาทั้งทำคลิปบอกว่าเธออย่าคอต่อๆนะ มันก็ไม่ใช่ ถ้าฉันทำคลิปฉันก็จะมาบอกว่าชีวิตมันคือเกมเล่นกันต่อไป มันคือเกมชีวิตนะคะ ถ้าเธอแพ้เธอก็เท่านั้น แต่ว่าสุดท้ายแล้วมันทุกคนน่ะเธอ ชีวิตคนเราต่อให้อยู่บ้านหลังใหญ่โตเหมือนอีแม่ยายเพื่อนใช่ไหมรวยไม่รู้เท่าไหร่เธอถ้าสมบัติที่มีอ่ะทิ้งไว้ให้เมียเพื่อนฉันอ่ะเท่าไหร่ไม่รู้เท่าไหร่ไม่รู้กี่ เท่าไหร่เธอมีแฟลต ริชมอนด์บ้านเทดดิงตันสี่ห้องนอนหรือห้าห้องนอนนั่นแหละ มันมูลค่าเยอะมากค่ะเพื่อนๆขาคือเมียนางสบายเลยจ้ะนะจ๊ะ คนรวยบางทีเขาก็ยังไม่ได้มีความสุขเลยเธอสุดท้ายแล้ว ต่อให้จะอยู่บ้านหลังใหญ่แค่ไหน เธอมันก็แค่นี้จ้ะโลงจ้ะโลงมันก็แค่กล่องไม้หรือว่าจะกล่องอะไรก็ได้ที่แค่อยู่ในร่าง สิ่งที่มันฟรีก็คือ energy spirit freedom นะคะ your mind your ตัวคุณเองแล้วแต่คุณจะมองว่าอะไรยังไงเธอ โอเคมานั่งดูลูกเรา อ่ะ ก็เลยมาเล่าให้ฟังมันไม่มีอะไรหรอกก็นั่นแหละเจอเพื่อน แล้วเธอความสุขฉัน ความสุขฉัน ฉันแพ้หมาพอลูกหมา ฉันมีลูกเป็นหมา จุบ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  รักแม่ไหม <laughs> รักที่สุดเลยควยเหม็นควยเหม็น ไหนเขาจะมาร่วมเธอไม่มีอะไรหรอก เห็นทำคลิปมันตั้งแต่เด็กๆไง เลี้ยงเขามาตั้งแต่เด็กๆเพื่อนๆ เธอถ้าใครเป็น โลกเดี๋ยวนี้มันน่ามันวุ่นวายเพราะยิ่งเสพข่าวเยอะๆเพื่อนๆนะ แล้วก็อะไรเยอะอย่างเงี้ยอารมณ์บางทีแต่ก่อนเราก็ไม่เข้าใจหรอกว่าทำไมบางคนเขาถึงคอโตๆแต่พอเราโตขึ้นเราเห็นว่าเฮ้ย หลายอย่างหลายเรื่องหลายราวเนี่ย บางทีโลกมันก็ไม่ได้น่าอยู่เสมอไปนะคะ แต่ เราก็มองว่ามันคือเกมชีวิตมันคือเกมโลกมันคือเกมเล่นต่อไป เธอจ๋า จะรวยจะจนยังไงสุดท้ายมันก็นั่นแหละไม่พ้นโลงจ้ะเธอ ไม่พ้นโลงไม่พ้นหลุมไม่พ้นเผา ชีวิตมันก็คือปุ๋ยจ้ะ ใช่ไหมจ๊ะถ้าเป็นหมาถ้าเป็นคนสุดท้ายมันก็คือปุ๋ยเหมือนกันค่ะ ปุ๋ยบนโลกใบนี้จ้ะ สิ่งที่ทิ้งไว้คืออะไร สิ่งที่ทิ้งไว้ก็คือคุณงามความดีของคนใช่ไหมลูก วันหนึ่งมนุษย์เขาลืมเรานะคะวันหนึ่งคนเราลูกเต้ามันก็ลืมลูกอาจจะไม่ได้ลืมแต่ว่าถัดไปหลายๆ generation นะถ้าเราไม่ได้ทำอะไรให้กับโลกใบนี้มันไม่มีใครจำเราได้หรอกเพื่อนๆนะคะ แต่ถ้าเราทำอะไรทิ้งไว้ให้กับคนรุ่นหลังอะคนมันก็จดก็จำอะ เหมือนหนังสือเล่มนี้เธอฉันได้มาใหม่ เธอ The Custom of Cambodia ค่ะเป็นหนังสือแปลนะคะอันนี้เป็น ฉบับตีพิมพ์ของสยาม Society นะคะเกี่ยวกับเรื่องของการเดินทาง นะคะของ คนจีนที่เขาเดินทางเข้าไปในแคนโบเดียในช่วง ของศตวรรษที่13นะคะ ก็เดี๋ยวก่อนเธอโอเค ซื้อมาอ่านจริงๆแล้วจริงๆมันเกี่ยวกับเรื่องของบันทึกอาณาจักรเจนละนะคะเพื่อนๆโอเค อ่านหาได้ในอินเทอร์เน็ตเพื่อนๆเราแล้วคือเราอยากอ่านเป็นเล่มเธอเราชอบเป็นเล่มมาเราซึ่งเราก็เคยนั่งฟังแล้วนะอย่าง ในอินเทอร์เน็ตมันมีเยอะแต่ว่าเราอยากเอามาอ่านอีกเธอเราก็ไปซื้อมานะคะ เกี่ยวกับเรื่องของนั่นแหละ อุ๊ย เอากี้นะสนนะ นี่ มันเป็นบันทึกของ ขนบธรรมเนียมประเพณีของเจนละโอเคอย่ามาเรียนแม่ ของ เธอจ่าแป๊บหนึ่งจากโจต้ากวนนะ ขออภัยในการถ้าออกเสียงผิดเสียงเผิดอะไรแต่อันเนี้ยมันเป็นฉบับที่เขาตีพิมพ์รู้สึกว่าน่าจะเป็น ครั้งที่2มั้งของสยาม Society นะคะ ครั้งแรกถูกตีพิมพ์ถูกแปลเป็น จาก ภาษา โบราณที่เป็นบันทึกกันนะคะเธอ ในช่วงของต้นศตวรรษที่ 20 มั้งนะคะที่ทำเป็น หนังสือนะ แต่อันนี้เป็นการตีพิมพ์ครั้งที่2ของสยาม Society แล้วก็มีการแปลมีการอะไรอีกเยอะแยะเธอ เดี๋ยวอ่านวันหลังเธอเดี๋ยวฉันอ่านก่อน เราฟังกันมาเยอะแล้วแหละ เดี๋ยวเราต้องอ่านอีก อ่านแล้วอ่านอีก ไปแล้วค่ะเพื่อนๆ แค่นี้แหละ มาให้หายคิดถึงกัน FC เธอ เราไม่ได้มีอะไรหรอก เรามาแล้วเราให้หายคิดถึงกัน เราก็คิดถึงพวกคุณทุกคนด้วยที่ติดตามแชมป์นะคะ นะ เดี๋ยวไม่ใช่ว่า โอ๊ย พี่แชมป์หายไปไหน น้องแชมป์หายไปไหน คุณแชมป์หายไปไหน แชมป์ไม่ได้หายไปไหนค่ะ แชมป์ก็วนเวียนอยู่ที่คิงส์ตันเนี่ยแหละค่ะ แล้วก็อยู่บ้านเนี่ยแหละค่ะ เลี้ยงคนนี้แหละค่ะ เลี้ยงลูกหมาเนี่ยแหละค่ะเพื่อนๆ เนาะ แล้วก็ อ่านหนังสือตามภาษาค่ะ ช้อปปิ้งบ้างค่ะ อยู่วนเวียนอยู่อย่างนี้แหละค่ะ แต่ว่าวันเวลาทั้งวันให้เวลากับลูกหมาคนนี้แหละแกคนนี้แหละแก เฮ้ยพอแม่กัน พอแม่ดีๆ เอามือให้แม่เอามือให้แม่ ไม่ใช่เลียพอก่อนพอดิ พอดิ พอพอ พอแล้วพอ พอแล้วก่อนพอ เอาเดี๋ยวมันแม่จับไว้ไม่หล่นไม่หล่นแม่จับไว้ จุ๊บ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 แม่ก่อน หมากัดมือหมากัดมือ หมากัดมือหมากัดมือ รักแม่ไหม รักแม่เนาะเว้ยเลี้ยงมาตั้งแต่ฉีก เลี้ยงมาตั้งแต่ตัวนิดนึงส่วนนี้4 ขวบกว่าแล้ว4 ขวบกว่าแล้วใช่ไหมครับ4 ขวบกว่าแล้วใช่ไหมครับ4 ขวบกว่าแล้วใช่ไหมลูก รักที่สุดเลย หนูจะกินเหรอ กินอะไร กินอะไร กิน mango ไหม กิน mango ไหมกินก่อน กินพอแม่ก่อน พอแม่ พอแม่ พอแม่ดีๆ เอามือมา มือมา มือมา เอามือ มือ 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 มือหนูอยู่ไหน มือหนูอยู่นี่ มืออยู่นี่ เอามา อ่ะ พอก่อน พอ พอไม่ได้เขานั่งบนตักแชมป์เดี๋ยวล้ม แชมป์นั่งบนเก้าอี้ไงนั่นไงเขาเอาพออยู่แล้ว รักที่สุดเลย คุยเหม็น แม่ทำคลิปใช่ไหม ให้แม่กอดใช่ไหม เดี๋ยว daddy มาแล้วไปดูดิ ไปดูดิ ไปดู daddy ดิ ไปดู daddy ไปดู daddy ให้แม่ก่อนอ่ะลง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 ไปแล้วค่ะเพื่อนๆ ไปละบ๊ายบายบ๊ายบาย FC กันบ๊ายบายกันบ๊ายบายกัน รักที่สุดเลยอ่ะลงลงลง ลงโอ้ย